สรุปเหลืองหรือส้ม เอาที่สบายใจ ถ้าคุณว่าเหลืองก็เหลืองนะ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะตลอดอะช่องเนี้ย แต่จริงๆแล้วแต่คอนเทนต์ด้วยนะ บางทีถ้าเป็น อุ๊ย เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนคอนเทนต์ยังวะ ยังเป็น Overwatch อยู่เลย <laughs> นั่งเมาส์มาชั่วโมงนึงแล้วยังเป็น Overwatch อยู่เลย จะไล่ออกให้หมดเลยพวก mod เนี่ย ไล่ออกให้หมดพวก mod เออ เกมก็มีให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไล่ออกให้หมดเลย นั่งเมาส์มอยยามดึก อีกแล้ว ฮะเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ เฮ้ยจริงเหรอ มันไม่เห็นเปลี่ยนเลยคุณ ทำไมไม่เห็นเปลี่ยนเลยวะ อันนี้เราเปลี่ยนเองละ เห็นคุณสอนเปลี่ยนแล้วเหรอ จริงเหรอ สรุปเหลืองหรือส้ม เอาที่สบายใจ แต่หน้าไม่เปลี่ยนนะ เห็นเขาเปลี่ยนแล้ว เอ๊ะเหรอวะ Twitch เออเปล่า เออมันเออวะ Twitch เอออะเออเปล่า เปลี่ยน tag เหรอ ไม่ได้เปลี่ยน category เหรอ มันต้องเป็น category ไม่ใช่เหรอ จริงไหมเนี่ย เออแล้วแหละ <laughs> เออ Twitch เออแล้วแหละ <laughs> กราบขออภัยนะคะ คุณสอนอย่าไป คุณสอนไปแล้วใครจะคอยเปลี่ยน category ให้เรา อ่ะเหรอเปลี่ยนแต่ออกเกมแล้วเหรอโทษโทษ <laughs> วีนไว้ก่อนวีนไว้ก่อนวีนไว้ก่อน เออวีนไว้ก่อน แคเลนแคลีนแคลีน ไหนเอา manager มาคุยสิ นี่คุณบอกว่าคุณเปลี่ยน category แล้วเนี่ย คุณเอา manager มาคุยสิ <laughs> ทีมคุณสอนมาวีนไว้ก่อนวีนไว้ก่อนวีนไว้ก่อน <laughs> อืมเองอย่างนี้นี่เอง เออเขาเรียกร้องความยุติธรรมรู้แล้วรู้แล้วคุณสอนไม่มีใครว่าอะไรคุณเลยรู้แล้ว <laughs> ไม่มีไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีใครว่าอะไรคุณเลยไม่มีใครว่าอะไรคุณแล้วพอแล้ว <laughs> รู้แล้ว เป็นเป็น false alarm นะคะ น้ำชวนป่วยแม่งโคตรอร่อยเลย ผสมขนแมวเข้าไปด้วย